อุ้ยแม่จังหวะนี้หาดูยากฮะ โอ้นี่ประเทศไทยนี่ไม่มีให้ดูนะฮะแบบนี้ฮะ ศึกมวยจากประเทศ
ដើរ ចូលចូល ចាប់
กัมพูชาฮะแม่นักชกมุมแดงมวยเขมรนะหุ่นตุ้ยตุ้ยตันตันซะหน่อยฮะคนนี้เชียร์สำเนียงโอ้ย
ចាប់ ចាប់ កាចដល់ក ឱកាស ជង្គង់ជា សំនៀងឡើង បានមួយជង្គង់ មុន កៅអេទាត់ វែងមួយជើង ទៅលើជាសំនៀង
มาทานักชกจากประเทศไทยในมุมน้ำเงินนะ 9A
កៅអេដើរចូល ចូលចូល ជង្គង់ វែងជង្គង់ ខ្លីជា សំនៀងត្រឡប់មកវិញ
โอ้โหในตอนเข้ามุมละ เสียบเข่าไปหนึ่งที
កែង បេះមួយ ពោ ពី កៅអេ
จับในโอ้โหจับในแล้วตีศอก
បាញ់ ចូល បាត់ទៅហើយ បាទ
คุมหนาเลยว่าดอกนี่ว่าโอ้โห
អាញាកដារាប់ទៅលើ ជាសំនៀងទៀតទៅហើយ បាទ ដូចជាភ័យ ភ័យណាស់ថ្ងៃនេះបាទ
โอ้นี่ 9A นี่หา ข้อมูลในประเทศไทยนี่ก็
បាទ បន្ត ការប្រកួតទៀត បាន
ไม่ทราบข้อมูลมากนักนะฮะก็ไม่ทราบว่าในประเทศไทยนี่ 9A ใช้ชื่ออะไรนะฮะเพราะว่าไม่พบข้อมูลเลย
បាទ ជាសំនៀងពីមុន គ្រាន់បើថ្ងៃនេះ ដូចជា ភ័យម្លេះ បាទជង្គង់ ឆ្វេងជង្គង់ ស្ដាំសង ជង្គង់
ก็น่าจะเป็นนักชกไทยต่างจังหวัดละฮะไปต่อยที่กัมพูชา
កែងបេះ មួយទៀតប៉ោះពី កៅអេទៅលើជា សំនៀង
ศอกฮะศอกซ้ายฮะ
ជង្គង់ខ្លី
อุ้ยแม่พุ่งเข้ามาพยายามที่จะประเคนศอกให้ 9A โอ้โหสวนได้แข้ง
ដើរចូល ទាត់មួយជើង កែង ជាសំនៀង កែងវិញ កៅអេ ទាត់មួយជើង អូ ហូយ
โอ้โหเตะติดเสื้อเข็ดหนาโซโลเซเลีย
បាទ បន្ត ការប្រកួតបាន
โอ้โหเหมือนใจจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ฮะนักชกเขมรคนนี้ฮะ
កណាប់ដៃកៅ អេនៅតែ វាយ
อุ้ย 9A ก็เดินเบียดเข้าไปอุ้ยนี่แหละฮะมอนยันหลักถีบหน้าอก
អា នុមានទម្លុះ ភ្នំ ជង្គង់ ជង្គង់កៅ អេ ជង្គង់
พุ่งเข้ามาโดนตีเข่าไป3ทีตีศอกอีกทีฮะ
កែងមួយទៀតប៉
โอ้โหโดนไป3ศอกอุ้ยยางออกเลยอุ้ยยกมือยอมแพ้พร้อม
អូ ហូយ ជាសំនៀង អូ លែងទៅ ប្រហើយបាទ
โอ้โหแบบนี้ก็ได้ฮะ
ជាសំនៀងខ្ញុំមើល ហាក់បីដូចជា ឡើងសាច់ កីឡាករ កៅអេ
โอ้ที่ไทยไม่มีให้ดูนะฮะแบบนี้ต้องดูที่เขมรฮะโอ้โหแล้วต้องเป็นมวยเขมรเท่านั้นฮะ
ឈ្នះ កីឡាករបង្គោល ក្រហម ដោយកីឡាករ បង្គោល ក្រហម បោះបង់ ការប្រកួត នៅក្នុងទឹកទី1។
โอ้โห